สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ครับเราอยู่ใน Minecraft Series มินิเกมนะครับวันนี้ครับเราเปิดตัวอย่างเด่นๆนิดนึงนะครับบน spawn ของ MyPex นั่นเองและมินิเกมที่เราจะไปเล่นในวันนี้ก็คือ มินิเกมแห่งการต่อสู้ Micro Battle นั่นเองนะครับวันนี้ผมอยู่ทีมสีเหลืองนะครับจะเริ่มแล้วนะครับปลาขุด เอาขุด ผมเป็น ในบาสขุดดินนะครับ แต่ขุดทรายมากกว่านะ คือมีหน้าที่ขุดดินครับแต่ชอบขุดทรายนะครับโอ้โหเอาให้เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว โอ้โหเขาหลบได้นะครับไม่อยากเชื่อครับเมื่อกี้ผมเล็งหินนะครับไม่ได้เล็งคนนะครับใจเย็นๆนะ โอ้ยใจเย็นเกินไหมอ้าวยิงไม่โดน เฮ้ยใจเย็นนะเว้ยโอ้โหหน้าตา นี่ยิ้มแย้มแจ่มใสมองและอารมณ์ดีเหลือเกินนะครับเฮ้ยเพื่อน เพื่อนยังอยู่ครบนะครับ ดีใจจะเฮ้อเมื่อกี้เห็นคนบินได้ เฮ้ยมองมาทางนี้ทำไม โอ้ย เมื่อกี้มันต่อบล็อกอะไร ครับ ซ่ามากนะเนี่ยทีมสีเหลืองยังอยู่ครบครับเอ้าสีแดงซ่า เหรอครับสีแดงสีเขียวโอ้จะลี้ภัยเหรอไปให้เว้ยแกเป็นแรงงานลี้ภัยผิดกฎหมายนะครับ <laughs> เรียบร้อยเลยครับเพื่อนมันก็ไม่ช่วย <laughs> โอ้เพื่อนหนีเลยครับมันบอกเฮ้ยตาม แกไปเลยแล้วกันเนาะโอ้โหแบบเพื่อนนี่ ใจดีเหลือเกินนะครับ เอ้ามันก็ยังบุก รู้สึกไอ้นั่นนี่ถ้าโดนลุมสกรรมนี่จะเป็นยังไงเนาะกำลังคิดอยู่ไกลๆอยู่เลยนะครับ นั่นไงครับผมไปเล่นหลังมันดีไหมเนาะเป็นเกย์สักนิดหน่อยอ้าวหน้าตาเดี๋ยว อะไรครับอะไร ไปเลยบุกเลยบุกเลย เอาเลยครับ ช่วยดิ แกไม่ช่วยอ่ะโอ้ถ้าบุกไปพร้อมๆกันชนะนะครับ เอาเลยเอ้ยอย่าสู้กันอย่าสู้กัน เอ้าไอ้บ้า นั่นไงสีแดงได้ผลประโยชน์ไปเลย ผมนี่อึ้งไปเลย โอ้โหแมปเมืองขนาดย่อมเกลียดแมปเมืองนี้ ยังไงก็ต้องเล่นนะครับเพราะมันสุ่มเลือกไม่ได้นะครับ ก็เนี่ย คนหน้าตาไม่ค่อยจะดีเนี่ยเว้ยไม่ใช่นะครับหน้าตาดีครับโอ้โห เอา กำแพงเปิดแล้วครับ หูสีเขียว เอื้อเฟบเลตตก มองไปไม่เห็นหนทา นท่านผู้ชมคงสงสัยทีนะว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้พอดีเพื่อนผมมันขุดทางออกมาลาวามันร่วงใส่ผมอะแล้วธนูมันก็ยิงใส่ผมอะผมตายเลยอะ เริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่แบบนี้บล็อกค่อยเท่าเทียมหน่อยนะไม่ใช่มีฝั่งใดบล็อกดินฝั่งหนึ่งบล็อกทราย โอเครีบขุดทรายก่อนครับ แป๊บนึงครับจึ๊บ โอเค frame rate หายตกแล้วครับทีมสีฟ้าดูเหมือนจะไม่ค่อยอยากมาสู้กับพวกเรานะเพราะว่าขุดทางไม่ให้เรามาครับเขาก็จะไม่มาทางเราเหมือนกันนะครับ แต่เราก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับ ผมว่าผมหมั่นไส้สีเขียวนะครับ อ้าวไม่โดนนะครับ โอ้เขาอุตส่าห์ไม่ยุ่งแกไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องแกไม่ต้องมายุ่งเขานั่นพวกเรามันก็จะยุ่งกับเขาเหลือเกินนะครับ ก็บอกว่าไม่ต้องมายุ่งก็อยากจะยุ่งผมก็จัดให้นะครับบุกเลยครับ โอเคครับ โอเคครับกลับดีครับฆ่าเขาเสร็จแล้วก็กลับดีครับรอใครตัดริบบิ้นนะครับ เฮ้ยจบ เอาไม่โดนโอ้โหยิงธนูแป๊กจังช่วงนี้ปกติยิงโดนตลอดนะผมมายิงโดน ตึบตึบตึบเรียบร้อยครับ เหมือนเดิมครับปึ๊บปึ๊บ จุ๊บเรียบร้อยครับเอา ทำไมทีมผมมันซ่าจังวะ นั่นแหละ นั่นแหละครับ อะไรครับแกหนีทำเพือกอะไรครับหนีทำไมครับหนีทำไมครับ เรียบร้อยครับกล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 ับแกมาทำไมกลับดิ กลับเรียบร้อยครับ ต่อไปครับสีที่ได้ผลประโยชน์มากอยู่ตอนนี้นะสีแดงครับ อ้าวรอดไปได้นะครับแต่ว่ายังไม่จบหรอกครับสงครามยังไม่หมดละนะครับทีมเรามันก็แบ่งกันคนละสีเลยนะหารู้ไหมว่าสีฟ้ามันก็อยู่ด้านหลังนะครับ สีฟ้ามันบอกมองไม่เห็นหนทาง สีเขียวมันมา ได้ไง เรียบร้อย เฮ้ยโดนลุบโดนลุบโดนลุบเอาแกไม่บอกอะว่าแกจะบุก เอานั่นไง อะไรอะไรอะไรฮะ เอา หนีดิครับ โอ้โห what the ทีมผมจากเทพสุดกลายเป็นกาสุดแล้ว เฮ้ยจุบ นั่นแหละครับอุ้ยตายไปแล้วเท่ากันแล้วครับ ดิวดิวกันแล้วนะครับ คุณจะเจอกับผมอีกไหม น่าไม่กล้าเล่นแล้วครับ เรียบร้อยครับเอ้าไม่เรียบแฮะ ตอนนี้ผมกางธนูไปทั่วแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็รอเวลาเลือดรีเจนนิดนึงเนี่ย ตอนนี้ครับถ้าทีมไหนสู้กับทีมไหนก็เริ่มจะเสียประโยชน์แล้วเนี่ยผมขอขึ้นแล้วกัน ขึ้นมาดูวิวเฉยๆเฮ้ยจับโอ้ยเฉียด อุ้ยยิงโดนนี่ไงวะ ก็ไม่รู้สินะครับ รู้แค่ว่าผมเทพอะเทพบวกหล่อด้วยนะครับ จะสู้ก็ได้นะครับ ไม่แคร์อยู่แล้ว กินแอปเปิลแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมต้องระวังอยู่เรื่องเดียวครับคืออย่าให้เสียเลือดนะครับ เสียเลือดปุ๊บไป ผมคงไม่ยอมเป็นฝ่ายที่โดนลุมนะครับจุ๊บ เรียบร้อยครับ ขอปิดฉากสงครามเย็น เฮ้ยอะไรวะมันเก่งจัง โอ้ยเก่งเกินนะครับต้องยอมรับว่าฝีมือผม อ้าวหวัดดีหวัดดีหวัดดีเป็นไงบ้างโหเสื้อนายนี่ epic มากเลยนะซื้อที่ไหน อ๋อเจ้าเอ้ยมา ได้ต้องมากับด้วยกัน จับมือไว้และไปด้วยกัน แต่ผมว่าเวลาคงหมดแล้วล่ะครับโอเคครับก็ขอจบรายการเพียงนี้สำหรับวันนี้ขอจบเพียงนี้ใครชอบกดไลค์นะครับชอบมากๆกด sub และกดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ